กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King รายการความเกลือกันนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า One Piece Legendary กันนะครับ เอาละครับ และวันนี้ผมก็จะมารีวิวคอมโบผลปีศาจสองชนิดที่คอมโบด้วยกันก็คือผลแมกมากับ Hollow Fruit หรือผลผีนั่นเองนะครับ
Wow.
โอเคครับไปดูดีกว่าว่าแต่ละผลทำอะไรได้บ้าง นี่นะครับ skill ที่หนึ่งของผลแมกมาก็จะใช้ค่าหมัดหรือค่า melee ประมาณ ห้าสิบ melee นะครับ ส่วน skill ที่สองก็จะใช้ค่าเลือดหรือค่า defense ประมาณ สองร้อย defense หรือ สองร้อย ค่าเลือดนั่นเองนะครับ ส่วน skill ที่สามก็จะใช้ค่าเลือดหรือค่า defense ประมาณ ยี่สิบ defense หรือ ยี่สิบ ค่าเลือดนะครับ ส่วน skill ที่สี่ก็จะใช้ ห้าสิบ sniper หรือ ห้าสิบ ค่าปืนนั่นเองนะครับ โอเคครับ เราไปดู skill ของผลแมกมาดีกว่าครับ นี่นะครับ ดูดีนะครับ skill หนึ่งก็จะเป็นการปล่อยลูกบอลแมกมาไปนะครับ นี่ชาร์จพลังแบบนี้ แล้วก็ปล่อยไปนะครับ ส่วน skill ที่สองก็จะเป็นเปิดร่างออร่าแมกมานะครับ แบบนี้นะครับ มี damage ด้วยนะ ถ้าไปโดนใคร นี่เปิดฮาคีเคลือบได้ด้วย skill ที่หนึ่งก็ทำได้นะครับ เคลือบฮาคีได้นะครับ นี่เวลาปล่อยออกไปโยนแบบนี้ เห็นไหม เคลือบฮาคีได้เหมือนกันนะครับ skill ที่สามก็จะเป็นบ่อลาวาหรือบ่อแมกมาเองนะครับ ไม่ใช่บ่อบ่อเป็นยังดอกนะ นี่สามารถเคลือบฮาคีได้ด้วยครับ ถ้าไม่เคลือบก็จะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าปล่อยบ่อแล้วมันก็จะทำการ cooldown สักพักหนึ่งนะครับ เราก็เลยต้องไปดู skill ที่สี่ก่อนนะครับ ที่สี่นะครับ ผมพูดไม่ชัดก็ต้องขออภัยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ เนี่ยเดินบนน้ำได้ด้วย ถ้ากดนะ โอ้โห โอเค มาดู skill ที่สามตอนไม่เคลือบฮาคีดีกว่า skill เมื่อกี้ก็เคลือบฮาคีนะครับ skill ที่สี่นะ นี่ ก็ประมาณนี้ครับ ไปดูรายละเอียดผล Hollow ดีกว่าครับ หรือผลผีนะครับ นี่นะครับ ผลผีมีห้า skill ดังนี้นะครับ skill ที่หนึ่งก็จะใช้ค่าเลือดหรือค่า defense ประมาณ สองร้อย defense นะครับ หรือ สองร้อย ค่าเลือดเองนะครับ ส่วน skill ที่สองก็จะใช้ค่า defense หรือค่าเลือดประมาณ สองร้อย defense เหมือนอีก โอ้ยไม่ใช่เหมือนกันนะครับ พูดผิดขออภัยด้วยนะครับ เอาละมาดู skill ที่สามดีกว่า skill ที่สามก็จะใช้ค่า sniper หรือค่าปืนประมาณ หนึ่งร้อย sniper หรือ หนึ่งร้อย ค่าปืนนั่นเองนะครับ ส่วน skill ที่สี่จะไม่มีนะครับ ส่วน skill ที่ห้าก็จะเป็นการใช้ sniper ประมาณ สองร้อย sniper หรือ สองร้อย ค่าปืนนั่นเองนะครับ ส่วน skill สุดท้ายก็จะใช้ค่าเลือดหรือค่า defense ประมาณ สี่ร้อย defense หรือ สี่ร้อย ค่าเลือดเลยนะครับ โอเคโอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูดีกว่าครับว่ามี skill อะไรบ้างครับ โอเคครับ นี่ skill ที่หนึ่งของผลผีก็จะเป็นการถอดวิญญาณนะครับ ออกมาจากร่างกายของเรานะครับ และ skill ที่สองก็จะเป็นการล่องหนวิญญาณนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอกดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นการเผยร่างนะครับ ร่างวิญญาณนะครับ skill ที่สามก็จะเป็น ผีนะครับ ปล่อยปล่อยผีออกมาจากร่างของเรานะครับ ร่างวิญญาณนี่บินบินแบบนี้ แล้วก็ กดอีกทีหนึ่งมันก็จะไปหา เป้าหมายที่เราต้องการนะครับ แต่มันใช้ยากอยู่นะ ถ้ามีคนมาออกกันเยอะๆลำบากครับ นี่ตัวอย่างกดใส่ตัวนี้ เห็นไหม ชูบติดสถานะ negative สถานะจิตตกประมาณนี้ครับ skill ที่สี่ก็จะไม่มี skill ที่ห้านะครับ นี่เป็นผีน้อยนะครับ ปล่อยไปมี damage ด้วยนะ skill ที่หกก็จะเป็นการสิงร่างนะครับ นี่ผมไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ถ้าใครสนใจ ผลปีศาจที่รีวิวก็ไปดู คลิปเต็มๆของการรีวิวผลแมกมาหรือผลผีก็ได้นะครับ ผมทำมาแล้วนะครับ ไปดูด้วยนะครับ ฝากด้วยนะ โอเคครับ เราจะมาลอง combo กันดีกว่า เริ่มแรกถอดวิญญาณออกก่อนนะครับ จากนั้นล่องหนก็ได้หรือปล่อย skill สามครับ ปล่อย skill สามไว้แบบนี้นะครับ นี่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 แต่ว่าจุดอ่อนก็คือร่างหลักเราขยับไม่ได้นะ ใช้ได้แต่ skill ผลผีอยู่ตอนนี้ เพราะว่าเราถอดวิญญาณออกมา สมมุติ ศัตรูอยู่ตรงนี้นะครับ ผู้เล่นอีกฝ่าย นี่เตรียม skill สองของแมกมาให้พร้อมนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ skill สามสิ skill สามจะได้เปิดบ่อ นี่นะครับ หรือจะเปิดบ่อก่อนก็ได้ครับ ฟึบแบบนี้ นี่ประมาณนี้ หรือจะเรียกผีมาโจมตีก็ได้ เห็นไหม ไปคุยกับรากมะม่วงเลยครับ แรงนะ แรงนะ แมกมา เอาใหม่อีกสักหน่อยนึง ทำให้ดู ถอดวิญญาณออกเหมือนเดิมนะครับ ถอดวิญญาณออกหรือไม่ต้องถอดก็ได้ เพราะว่ามันใช้ skill ได้อยู่นะครับ บาง skill นะ นี่ถอดวิญญาณแล้วก็บินผ่านผู้เล่นคนอื่นประมาณนี้ แล้วก็ปล่อยบอหรืออะไรก็ได้ที่เป็น skill ผลแมกมาประมาณนี้ฟึบ skill สี่ก็ได้ ค่าเครื่องภาคีน่าจะแรงนะครับ นี่แบบนี้แหละ เอาใหม่เอาใหม่หรือจะสิงก็ได้ สิงใช่ไหม เอา <laughs> ไม่โดนสักที เอาโอ้วืดอีกละ อะไรเนี่ย นี่เนี่ยเรียบร้อยสิงได้แล้ว แล้วก็เดินเข้ามาใกล้ๆแล้วครับ แล้วก็ปล่อยแมกมาประมาณนี้เลยครับ นี่นี่แค่นี้ก็ก็ขยับไม่ได้แล้วครับ ประมาณนี้ โอเคครับ คลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด Subscribe ด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม บายครับ ไปกันเลยครับ บายครับผม บายครับ